ตอนที่ 1692 วิญญูชนสวรรค์มู่ผู้สัตย์ซื่อและเถนตรง ฉินมู่สะดุ้งเล็กน้อยความแค้นระหว่างชิงหลงกับจักรพรรดิเขียวสวรรค์บูรพาเขาก็เข้าใจอยู่ หลังจากภัยพิบัติสันตินิรันดร์เทพสูงส่งอู่จีมาพบกับฉินมู่และกล่าวถึงอดีตของจักรพรรดิเขียวให้เขาฟัง เมื่อตอนที่สภาสวรรค์ยังไม่ก่อตั้งขึ้นมาวิญญูชนสวรรค์ตรึกตรองเต๋าอยู่ใต้ต้นไม้ตายซากต้นหนึ่งตรึกตรองคิดค้นวิธีการปลุกเปิดสมบัติเทวทารกวิญญาณต้นไม้ตายซากที่เขานั่งอยู่ก็ได้รับอานิสงส์ไปด้วยดังนั้นจึงเปลี่ยนจากต้นไม้ผุพังกลับมาผลิใบเขียวชอุ่มมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้ง ต้นไม้เก่าแก่นี้ในภายหลังก็กลายเป็นจักรพรรดิเขียวสวรรค์บูรพาแต่ทว่าเรื่องราวของเขาเต็มไปด้วยวิบากขวากหนามเพราะว่าเมื่อต้นไม้เก่าแก่กลายเป็นพฤกษาเทพก็ถูกฟันลงมาหลอมสร้างเป็นสมบัติวิเศษเปลี่ยนมือและเปลี่ยนสถานที่มากมายจนกระทั่งมาถึงมหาชุมนุมสยกในปีศักราชแรกแห่งหลงฮั่นได้รับฟังวิธีการบรรลุเทพเจ้าจากฉินมู่และวิญญูชนสวรรค์ห้าวอ ในภายหลังเจ้าของพฤกษาเทพถูกสังหารพฤกษาเทพนี้ก็ตกลงไปในแดนก่อกำเนิดอย่างรากเติบโตด้วยพลังจิตวิญญาณของฟ้าและดินก็ยิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆแต่ทว่าถูกเผ่ามนุษย์ยุคแสงฉานฟันลงมาหลอมสร้างเป็นสมบัติอีกครั้งตกอยู่ในมือของจักรพรรดิแสงถูกจักรพรรดิแสงบ่มเพาะให้เป็นเทพศาสตราบัลลังก์จักรพรรดิพลานุภาพยิ่งใหญ่ไพศาล เมื่อถึงยุคสมัยจักรพรรดิสูงส่งจักรพรรดิเขียวในตอนนั้นก็เป็นเทพศาสตราอันทรงฤทธิเดชมากที่สุดเกิดจิตวิญญาณขึ้นมาแต่ถูกจักรพรรดิบูรพาชิงหลงขัดจังหวะแทบจะแตกดับไปทั้งจิตและวิญญาณ จักรพรรดิเขียวจนกลายเป็นพิการไร้วรยุทธ์แต่ทว่ายังดิ้นรนเอาชีวิตรอดด้วยศรัทธาแรงกล้าฝึกปรือจนถึงขั้นบัลลังก์จักรพรรดิได้รับหน้าที่อันหนักแน่นจากวิญญูชนสวรรค์เสี่ยวจากนั้นก็ขนานนามว่าจักรพรรดิเขียวสวรรค์บูรพาถูกใช้คัดง้างกับจักรพรรดิบูรพาชิงหลง บุญคุณและความแค้นของเขากับจักรพรรดิบูรพาชิงหลงจึงพัวพันมาตั้งแต่บัดนั้นจักรพรรดิบูรพาเป็นเจ้าพิภพแห่งขั้วสวรรค์บูรพาส่วนจักรพรรดิเขียวเป็นมหาจักรพรรดิแห่งสวรรค์บูรพาทั้งสองคนย่อมประจันหน้ากันด้วยท่าทีคมกล้ายิ่งทำให้ความบาดหมางลึกล้ำเข้าไปอีก ในภาพจิตพรรมฝาผนังที่ปราสาทของเทพสูงส่งอู่จีจักรพรรดิบูรพาชิงหลงคืบคลานอยู่บนร่างของจักรพรรดิเขียวดูกระจ้อยร่อยหน้าเวทนาประจบประแจงเพื่อเอาชีวิตรอดเห็นได้ชัดว่าจักรพรรดิเขียวชิงชังจักรพรรดิบูรพาอย่างลึกล้ำวิญญูชนสวรรค์อวีนอกล่าวที่ราชครูสันตินิรันดร์ร้องขอเกล็ดมังกรของจักรพรรดิบูรพาก็น่าจะเพื่อชุบชีวิตจักรพรรดิบูรพาให้จักรพรรดิบูรพาไปหลอกล่อจักรพรรดิเขียวออกมาฉวยโอกาสนี้โจมตีกองทัพของสวรรค์บูรพาให้ย่อยยับกวาดล้างเทพและมารแห่งสวรรค์ทักษิณไปในปราดเดียวมีก็แต่เมื่อทำเช่นนี้เขาจึงจะมีโอกาสที่จะยกทัพกลับมาช่วยหมู่บ้านไร้กังวลได้ ฉินมู่มองไปยังหลิงอวีจิวหลิงอวีจิวลุกขึ้นไปค้นหาเกล็ดมังกรของจักรพรรดิบูรพาในทันที จักรพรรดิบูรพาชิงหลงพยศถือตัวเองสูงส่งแต่วิธีการกลับต่ำชั้นและต่ำช้าเต็มไปด้วยความเหยียดหยามต่อผู้อื่นเขาเป็นคนแรกที่สวามิภักดิ์ต่อสภาสวรรค์และกลายเป็นวิญญูชนสวรรค์ชิงหลงเขาคิดว่าตัวเองรักษาชีวิตเอาไว้ได้แต่จักรพรรดิฟ้าห้าวอไหนเลยจะไว้ชีวิตเขา ฉินมู่กล่าวด้วยรอยยิ้มเพื่อที่จะสังหารวิญญูชนสวรรค์ไฮวอจักรพรรดิฟ้าห้าวอก็สังเวยชีวิตของเขาเมื่อข้าวิวากับภรรยาไทชูก็ใช้คนให้มาส่งเกไลดอมังกรของจักรพรรดิบูรพาทดสอบว่าข้าท้อถอยหมดกำลังใจแล้วจริงหรือไม่ดังนั้นข้าจึงมิได้ชุบชีวิตเขาเมื่อเอียนเอ๋อและจักรพรรดิทักษิณมาพบข้าก็มิได้เอ่ยถึงเรื่องชุบชีวิตเขาข้าก็ลืมเรื่องนี้ไปแล้วในตอนนี้จะชุบชีวิตจักรพรรดิบูรพาก็ด้วยบุญคุณที่เขาเคยช่วยข้าหลอมสร้างกระบี่ วิญญูชนสวรรค์อวีนอกล่าวกว่าข้าเคยได้ยินคนพูดกันว่านี่บุญคุณของวิญญูชนสวรรค์มู่เกินจะทานทนหนังสือรับติดค้างนี่บุญคุณอย่าได้คิดจะเอามิเช่นนั้นจะมีเคราะห์ภัยถึงคาด เรื่องใส่ร้ายทั้งนั้นฉินมู่ยังไม่ทันจะได้พูดแก้ต่างหลิงอวีจิวก็นำเกล็ดมังกรของจักรพรรดิบูรพาก้าวเข้ามากล่าวด้วยรอยยิ้มหยันนี่เป็นข่าวลือที่10วิญญูชนสวรรค์ใช้โจมตีสามี ให้เชื่อไอเสียงของสามีด่างพร้อยแม้แต่วิญญูชนสวรรค์อวีนอก็ไปเชื่อด้วยหรือ วิญญูชนสวรรค์อวีนอรีบกล่าวอันที่จริงแล้วข้าไม่เชื่อ ฉินมู่ถอนหายใจด้วยความสัตทกสะท้อนภรรยารู้จักข้าดีที่สุด เขานำเกล็ดมังกรจักรพรรดิบูรพามาเรียกขานจากความตายแต่ทันใดนั้นฉินมู่ก็เผยสีหน้าประหลาดใจดวงวิญญาณของจักรพรรดิบูรพามิได้อยู่ในแดนใต้พิภพมิได้อยู่ในโลกหยินสวรรค์ วิญญูชนสวรรค์อวีนอและคนอื่นสะท้านใจว่าหากว่าจักรพรรดิบูรพาถูกสังหารไปและดวงวิญญาณยังอยู่ก็น่าจะร่วงหล่นลงไปในแดนใต้พิภพแต่หากว่าดวงวิญญาณถูกทำลายกลายเป็นทรายวิญญาณดำก็จะร่วงหล่นลงไปในโลกหยินสวรรค์อย่างแน่นอน แต่ฉินมู่กล่าวว่าถ้าสองสถานที่นี้ไม่มีดวงวิญญาณของชิงหลงนี่ก็แปลกแล้ว ใช่แล้วฉินมู่กล่าวด้วยรอยยิ้มไทชูสังหารจักรพรรดิบูรพาชิงหลงดวงวิญญาณของจักรพรรดิบูรพาชิงหลงก็จะต้องตกอยู่ในมือของไทชูเป็นแน่ดวงวิญญาณของเขาน่าจะถูกไทชูซ่อนเอาไว้ วิญญูชนสวรรค์อวีนอหัวใจวูบไหวเล็กน้อยชั้นอวกาศนิรันดร์เวิ้งสวรรค์คลุมนภาหนึ่งปราณ และก็อาจจะอยู่ในท้องพระโรงสมบัติแห่งสภาบรรพชนที่ไทชูได้มาทั้งสองแห่งนี้สามารถสกัดกั้นการอย่างสัมผัสของทักษะเทวะของข้าได้ ฉินมู่ครุ่นคิดแล้วกล่าวหากว่าอยู่ในเวิ้งสวรรค์คลุมนภาหนึ่งปราณของไทชูนั่นก็ง่ายดายบัดนี้เวิ้งสวรรค์คลุมนภาหนึ่งปราณของไทชูมาถึงแดนก่อกำเนิดใช้เพื่อเป็นแสนยานุภาพข่มขู่สันตินิรันดร์ข้าจะบุกเข้าไปชิงดวงวิญญาณของจักรพรรดิบูรพาไม่ใช่เรื่องยากแต่หากว่าตรึงสะกดเอาไว้ในท้องพระโรงสมบัติแห่งสภาบรรพชนนั่นก็ยุ่งยากแล้ว เขาสูดลมหายใจลึกยาวก้าวอาจไปข้างหน้าน้ำเสียงปิดความตื่นเต้นเอาไว้ไม่มิดไทชูส่งเกล็ดมังกรวางดวงวิญญาณจักรพรรดิบูรพาไว้ใกล้ตัวดูเหมือนว่าหมายจะวางกับดักล่อหลอกข้า ถ้าเป็นอย่างนั้นข้าจะช่วยให้เขาสมใจหลิงอวีจิวรีบออกมาจากโถงวังหลักวิญญูชนสวรรค์อวีนอก็เดินจ้ำตามมาด้วยเห็นฉินมู่ยืนอยู่บนพื้นที่เปิดโล่งสำนึกรู้เห่อเหิมออกไปและทันใดนั้นก็จินตะไม่ขึ้นเป็นแท่นสังเวยขนาดยักษ์ แท่นสังเวยนี้ผุดขึ้นมาจากเบื้องหน้าเขาอย่างแช่มช้าปราณชีวิตของเขาแปรเปลี่ยนเป็นอักษรรูนเต่ายิ่งใหญ่นานาประทับรอยขึ้นไปบนนั้นอักษรรูรอก่อเป็นรอยประทับเต่ารอยประทับเต่าก่อเป็นโซ่เต่าจากนั้นก็ก่อเป็นเขตแดนพื้นฐานที่สุด ที่ด้านหลังฉินมู่มีมหาสภาสวรรค์ปรากฏขึ้นมาวูบวาบอักนครหยกเผยโฉมที่ใจกลางอักนครหยกตรงหน้าท้องพระโรงโกลาหลจิตวิญญาณดั้งเดิมของเขายืนอยู่ตรงนั้นและที่แทบเท้าของจิตวิญญาณดั้งเดิมมีแท่นสังเวยหนึ่งทว่าพลิกสลับคนละทิศทางกับแท่นสังเวยตรงหน้ากายเนื้อของฉินมู่ วิญญูชนสวรรค์อวีนอมองอยู่ครู่หนึ่งก็ไม่เข้าใจจึงเอ่ยปากพี่สะใภ้แท่นสังเวยอีกแท่นของวิญญูชนสวรรค์มู่ใช้ทำอะไรหลิงอวีจิวก็ไม่เข้าใจกล่าวตอบไปว่าใช้เรื่องมหัศจรรย์ วิญญูชนสวรรค์อวีนอผงกศีรษะพูดถูกอย่างยิ่ง กายเนื้อฉินมู่เริ่มการร่ายทักษะเทวะอยู่ตรงหน้าแท่นสังเวยและในเวลาเดียวกันนั้นจิตวิญญาณดั้งเดิมของเขาก็เริ่มเคลื่อนไหวอยู่ที่หน้าท้องพระโรงดกลาหนที่กายเนื้อของฉินมู่กำลังขับเคลื่อนอยู่นั้นคือนำทางวิญญาณเพื่อชักลากดวงวิญญาณของจักรพรรดิบูรพาชิงหลงมาแต่ที่จิตวิญญาณดั้งเดิมของเขากำลังทำอยู่นั้นทำให้ผู้คนไม่อาจจะเข้าใจได้ พลังอำนาจอันยากจะบรรยายแผ่ออกมาผ่านเข้าไปในชั้นอวกาศให้ความรู้สึกลึกล้ำประดุจมหาสมุทรทั้งนุ่มนวลทั้งเลือดลางซ่อนเร้นร่องรอยปกปิดรูปลักษณ์ เมื่อพลังอำนาจนี้แทรกซึมเข้าไปรุกรานทุกสวรรค์หมื่นแดนฉินมู่ก็อย่างสัมผัสได้ในที่สุดว่าดวงวิญญาณของจักรพรรดิบูรพาชิงหลงอยู่ที่ใด ดวงวิญญาณของจักรพรรดิบูรพาชิงหลงซ่อนอยู่ในเวิ้งสวรรค์คลุมนภาหนึ่งปราณของไทชูในตอนนี้เวิ้งสวรรค์คลุมนภาหนึ่งปราณของไทชูลอยอยู่บนท้องฟ้าแห่งค่ายทัพใหญ่สภาสวรรค์เผชิญหน้ากับ33ชั้นสวรรค์แห่งหมู่บ้านไร้กังวลจากที่ไกลๆ ระหว่างที่พลังอำนาจของฉินมู่แทรกซึมเข้าไปในเวิ้งสวรรค์คลุมนภาหนึ่งปราณที่ใต้พฤกษาเต่าแห่งเวิ้งสวรรค์คลุมนภาหนึ่งปราณไทชูก็ลุกขึ้นมาเผยรอยยิ้มวิญญูชนสวรรค์มู่เจ้ามาแล้ว ไม่ยอมละทิ้งแสนยานุภาพอย่างจักรพรรดิบูรพาชิงหลงเจ้าหมายจะให้เขาไปรบทัพจับศึกให้เจ้า แต่เจ้าไม่รู้เลยว่าข้าดักรอเจ้ามานานแล้ว ข้าใต้พฤกษาเต่าอันมีรากไม้พัวพันอยู่ก็มีคนผู้หนึ่งนั่งอยู่ในไหทองเหลืองและไหนี้ก็ปิดผนึกเอาไว้อย่างแน่นหนา ในตอนนี้เองไหทองเหลืองก็สั่นสะเทือนอย่างไม่หยุดยั้งราวกับว่ามีพลังหนึ่งกำลังดิ้นรนอยู่ในไหพยายามจะทุบไหออกมาปลดปล่อยสิ่งที่อยู่ในไห เมื่อพลังอำนาจของเจ้าผ่านเข้ามาในเวิ้งสวรรค์คลุมนภาของข้าแรงทะยานก็จะอ่อนแอลงไปแต่ในเวลานี้แหละที่ข้าก็จะทำร้ายจิตวิญญาณดั้งเดิมของเจ้าทำร้ายกายเนื้อของเจ้าได้ ไทชูตวาดกึกก้องกายเนื้อกลายเป็นใหญ่โตและแข็งแกร่งในพริบตา นับแต่อดีตการอันไกลโพ้นกายเนื้อของเขาก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นอันดับหนึ่งในใต้ล่าถึงกระทั่งกับสามารถต้านทานการโจมตีของตัวตนบรรลุเต๋าได้ตรงๆจนกระทั่งถูกฉินมู่แซงไปในไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ฉินมู่บ่มเพาะกายเนื้อปฐมโกลาหลขึ้นมาความแข็งแกร่งของกายเนื้อปฐมโกลาหลยังจะเหนือล้ำกว่ากายเนื้อจักรพรรดิฟ้าเทพบรรพกาลของเขา แต่ทว่าที่แข็งแกร่งพอๆกับกายเนื้อจักรพรรดิฟ้าเทพบรรพกาลของเขาก็คือปราณชีวิตของเขาหนึ่งปราณก่อนฟ้าดิน หนึ่งปราณก่อนฟ้าดินมิใช่เพียงแค่ปราณชีวิตแต่ยังเป็นเต่ายิ่งใหญ่สามารถเปลี่ยนแปลงเต่ายิ่งใหญ่ใดๆในโลกล่า แม้ว่าหอนื้อปราณก่อนฟ้าดินของเขายังมิได้บ่มเพาะถึงขั้นบรรลุเต๋าแต่ก็มิใช่เรื่องเล็กน้อยมรรคาวรยุทธ์ที่เขาดำเนินไปคือการบรรลุเต๋าด้วยพละกำลังอาศัยพลังอำนาจของอัคนครหยกแห่งสภาบรรพชนความแข็งแกร่งของพลังวัดก็จะเหนือล้ำกว่าการบรรลุเต๋าด้วยเขตแดนเต๋าไปอย่างมาก ที่เจ้าไม่คาดคิดก็คือว่าตอนนี้ท้องพระโรงสมบัติของข้าสมบูรณ์แบบไปแล้ว ไทชูขับเคลื่อนหนึ่งปราณก่อนฟ้าดินของตนเองมหาสภาสวรรค์ปรากฏตัวขึ้นมา72ท้องพระโรงสมบัติปรากฏรายล้อมและปกป้อง36ปราสาทสวรรค์ ตั้งแต่เมื่อฉินมู่และจักรพรรดิฟ้าห้าวอต่อสู้กันบนชั้นอวกาศนิรันดร์หลังจากที่ล่าถอยไปจักรพรรดิฟ้าห้าวอก็บรรลุข้อตกลงกับเขาบิดาและบุตรต่างแปลกเปลี่ยนท้องพระโรงที่ตอนนั้นไม่มีใครปกปิดซุกงำไว้อีกต่อไป จักรพรรดิฟ้าห้าวอและไทชูก็ต่างบ่มเพาะ72ท้องพระโรงสมบัติการบรรลุเต๋าด้วยพละกำลังของพ่อลูกคู่นี้จึงบรรลุขั้นสมบูรณ์แบบ พลังวัดของไทชูเหนือล้ำกว่าในอดีตกายเนื้อจักรพรรดิฟ้าเทพบรรพการเริ่มต้นจะก้าวเดินไปเดินวนรอบๆไหทองเหลืองอย่างไม่หยุดยั้งแขนทั้งสองข้างของเขาไร่รำในอากาศหนึ่งปราณก่อนฟ้าดินแปรเปลี่ยนเป็นทักษะเทวะต้านทานพลังดึงดูดดวงวิญญาณของฉินมู่ที่ชักลากมา ทักษะเทวะของเขาเบาหวิวและบางเฉียบสืบสาวพลังอำนาจของฉินมู่ย้อนกลับไปติดตามนำทางวิญญาณของฉินมู่เพื่อที่จะทำร้ายจิตวิญญาณดั้งเดิมและกายเนื้อของเขา ฉินมู่ชักนำดวงวิญญาณของจักรพรรดิบูรพาชิงหลงมาอย่างจดจ่อด้วยพละกำลังทั้งหมดที่มีไม่ว่าจะเป็นกายเนื้อหรือจิตวิญญาณดั้งเดิมของเขาต่างก็ไม่มีการก้องกันเลยแม้แต่น้อยคราวนี้คือโอกาสดีที่สุดที่จะสังหารฉินมู่ ไทชูกำลังใจฮึกเหิมกู่ร้องเสียงก้องยาวซ้ำแล้วซ้ำอีกไร่รำทักษะเทวะท่านอื่นๆอย่างต่อเนื่องติดตามเบาะแสจู่โจมสังหารฉินมู่ แต่ทว่าพลังอำนาจของฉินมู่ก็ยังหลั่งไหลเข้ามาพยายามที่จะกระแทกไหให้แอตกออกทว่าไหใบนี้อยู่ในเวิ้งสวรรค์คลุมนภาหนึ่งปราณแม้ว่าเวิ้งสวรรค์คลุมนภาหนึ่งปราณจะออกจากชั้นอวกาศนิรันดร์มาถึงแดนก่อกำเนิดแต่ถึงอย่างไรก็เป็นผลสำเร็จของเต่ายิ่งใหญ่เมื่อพลังอำนาจของฉินมู่มาถึงที่นี่ก็อ่อนแอลงไปชั้นแล้วชั้นเล่ามิได้อยู่ในสภาวะแข็งแกร่งที่สุด ยิ่งไปกว่านั้นไหทองเหลืองนี้ยังถูกเวิ้งสวรรค์คลุมนภาหนึ่งปราณตรึงสะกดเอาไว้ฉินมู่หมายที่จะทุบไหให้แตกก็เท่ากับต้องต่อกรกับทั้งเวิ้งสวรรค์คลุมนภาต่อกรกับพลังวัดของไทชู ในชัยภูมิและดินฟ้าอากาศที่เกื้อหนุนเช่นนี้มีแต่จะเสริมส่งไทชูไทชูมีชัยชนะอยู่ในกำมือ จากนั้นเขาก็ร่ายรำมหาทักษะเทวะออกไปตั้งไม่รู้เท่าไหร่พลานุภาพของตัวตนบรรลุเต่าเผยแสดงออกไปทั้งหมด ในตอนนี้เองหางตาของไทชูก็บิดกระตุกอย่างรุนแรงเห็นแต่ว่าที่ข้างใต้ไหทองเหลืองจู่ๆก็มีรอยประทับอันละเอียดยิบและหนาแน่น รอยประทับนั้นแผ่ขยายออกไปเป็นห่วงโซ่ซ้อนทับและแผ่ออกไปภายนอกเมื่อเขาค้นพบรอยประทับรูปวงแหวนเหล่านี้รอยประทับรูปวงแหวนก็แผ่ขยายไปครึ่งเวิ้งสวรรค์คลุมนภาแล้ว รอยประทับรูปวงแหวนค่อนข้างผิดธรรมดาราวกับวงปีของต้นไม้ในระยะเวลาอันสั้นก็ปรากฏวงปีหลายร้อยล้านวง นี่คือพฤกษาจักรวาลไทชูได้สติขึ้นมาทันทีแย่แล้วเขาก็วางกับดักใส่ข้าปังวงปีเหล่านี้หมุนวลรอยประทับในวงปีแปรเปลี่ยนเป็นรังสีแสงที่พวยพุ่งสู่ท้องฟ้าเสียงกัมปนาทสถานฟ้าสะเทือนดินดังมาที่เวิ้งสวรรค์คลุมนภาหนึ่งปราณอันลอยเลื่อนอยู่บนท้องฟ้าเหนือค่ายทัพใหญ่แห่งสภาสวรรค์จู่ๆก็มีมหาพฤกษาขนาดใหญ่กว่าครึ่งเวิ้งสวรรค์คลุมนภาหนึ่งปราณปรากฏขึ้นมาอย่างฉับพลันกิ่งก้านของมันร่ายรำไปในอากาศรากไม้ชอนชัยเข้าไปในเวิ้งสวรรค์คลุมนภาหนึ่งปราณของไทชู รากไม้นี้หอในใหญ่ไร้ปานเปรียบราวกับเทือกเขาใหญ่มหึมาอย่างหาที่สุดไม่ได้ค้ำเจาะเข้าไปในแผ่นปฐพีของเวิ้งสวรรค์คลุมนภาหนึ่งปราณขุนเขาล้มระเนระนาดไทชูไม่ทันตั้งตัวถูกลำต้นพฤกษายักษ์ฟาดดังปังร่วงหล่นลงจากเวิ้งสวรรค์คลุมนภาหนึ่งปราณ พฤกษาเต่าของเขาก็เอ็นเอียงจนล้มคลืนลงมาในจังหวะที่มันโค่นล้มทั่วทั้งเวิ้งสวรรค์คลุมนภาก็เกิดเสียงดังเปรี้ยๆอย่างฉับพลันปริแยกออกเป็นสองเสียง ในเวลาเดียวกันนั้นไหทองเหลืองก็ระเบิดออกมาสามวิญญาณอมตะขอจักรพรรดิบูรพาชิงหลงโบยบินลอยลิ้วไปด้วยการเพรียกขานของพลังอำนาจอันเหนือธรรมดา แต่ทว่ากิ่งพฤกษาจักรวาลที่ทำให้เวิ้งสวรรค์คลุมนภาหนึ่งปราณเกิดรอยร้าวจู่ๆก็แปรเปลี่ยนเป็นจุดแสงมากมายนับไม่ถ้วนกระจัดกระจายไปจางหายในอากาศเหลือก็แต่เวิ้งสวรรค์คลุมนภาก็แตกร้าวออกเป็นสองกระบี่ร่วงตกลงมาจากกลางน่านฟ้า